ก็ขอฝากสำหรับคนมักช้อปปิ้งนะครับ สำหรับที่ฝรั่งเศส ผู้ใดช้อปปิ้งเกินอ่าประมาณหนึ่งร้อยยูโรนะครับ สามารถ refund tax ได้ โดยจะได้ tax refund คืนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเงินสด สิบจุดแปด ถ้าให้เป็นบัตร Credit ให้เขาส่งตรงเข้าบัตร Credit ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดสาม แต่ถ้าเป็นเงินสดได้รับที่นี่เลยอยู่ที่ สิบจุดแปด แต่ว่าเบิ่งแถวซะก่อนนะครับ ว่าทุกคนเขา มัก buy Louis Vuitton Chanel ปานใด ตอนนี้ผมก็มา refund tax คือกันครับ พอดีซื้อมีคนฝากซื้อกระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าอยู่ประมาณ กระเป๋าสองใบตกประมาณ สองพัน ยูโร สองพัน ยูโร สิบเปอร์เซ็นต์ก็ตกประมาณ เท่าไหร่วะร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ร้อยหนึ่งสิบบาท พันหนึ่งร้อยหนึ่ง พันหนึ่งร้อยหนึ่ง ก็ประมาณนั่นแหละครับ ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บ่สองพันยูโรก็ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยี่สิบยูโร แม่นบ่ล่ะ พันร้อยหนึ่งสิบ พันหนึ่งร้อย พันหนึ่งร้อย ร้อยหนึ่งสิบพันหนึ่งร้อย สองพันก็สองร้อยหรือเปล่า สองร้อยยูโรเท่าไหร่ ก็ประมาณ เจ็ดแปดพันบาท ประมาณนั้น สามารถ refund ได้แต่ ทุกคนต้องทำใบ ทำใบที่เขาเรียกอะไรอะ เฮ็ดใบ จากบอกสถานที่ที่ซื้อเลยว่าสิมา refund tax เพิ่นสิให้เราเซ็น เราเซ็นและเขาเซ็น แล้วก็ถึงจะมาสามารถ refund ได้นะ เป็นใบ คล้ายๆแบบที่คนเนี้ยเขา เขากำลังถืออยู่เนี่ย เนี่ยที่คือถือถืออยู่เนี่ย ก็ I just said that for people who uh love shopping and buy things like Louis Vuitton, Chanel, you know, you can get tax refund if you buy the stuff, the goods more than one hundred euro. So you have to ask for the the counter at The shop that you wanna refund tax of the, the things that you gonna buy. And here at the C D G Airport Paris, that is the behold the change or V A T refund over there. อันนี้ใช่ใบใบ refund ปะมาดูดิ นี่ครับใบหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ชอมเซลิเซ่หลุยส์วิตตองอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะ ใบมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะ refund tax ให้อยู่ที่ สิบจุดแปด เงินสด สิบสองจุดสาม อ่าเป็นเป็นบัตร Credit ให้เขาโอนเข้าโดยตรงเลย If you want want uh, get cash, they will calculate at ten point eight percent of the total of the price that you bought. And if you wanna get to uh, directly f- f- to your credit card, they will calculate at twelve point three, twelve point three from the total of the price. So it depends on you. Thanks for watching from C D G Airport, Paris. I, I think C D G is uh, Central de Gaulle International Airport, Paris.